สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ 17 ถึง 23 มีนาคม 2567 นะครับ มาดูซิว่าช่วงปลายเดือนละจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ มาดูกันซิว่า ชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง ชาววันอาทิตย์ก่อนนะ ชาววันอาทิตย์สัปดาห์ปลายเดือนนี้ มีโครงการที่จะต้องทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่การเดินทางหรือทำอะไรตั้งแต่2คนขึ้นไปการเดินทาง2คนขึ้นไปก็เกิดขึ้นได้ไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่บางครั้งก็หมายถึงอาชีพเซลล์ก็ได้ช่วงนี้เซลล์อาจจะต้องมีการเดินทางหรือก็ทำยอดอะไรบางอย่างให้ปิด job ปิดยอดภายในเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะสำหรับพวกเซลล์ต่างๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเงินมาต้องจ่ายออกตลอดเลยหรือต้องมีให้เงินใครหรือมีคนมายืมเงินก็เกิดขึ้นได้นะครับผมแต่รู้เปล่าว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ไพ่ใบนี้พูดถึงเรื่องความสำเร็จเรื่องของการทำงานคุณจะทำงานออกมาได้ดีเป็นที่ยอมรับลงทุนอะไรแล้วได้กำไรมีความสามารถเฉพาะด้านจะทำยอดทำอะไรได้อย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวเลยนะการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จไพ่ยังมาตอกย้ำอีกได้ตามเป้าหมายตามที่เราได้วางไว้การเฉลิมฉลองการแต่งงานหรือทำอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้หรือการขอแต่งงานสำหรับบางท่านก็เกิดขึ้นได้สำหรับชาววันอาทิตย์นะและมีผู้ชายคนนี้เป็นคนมีเจ้าของแล้วหรือเป็นพ่อม่ายหรือหมายถึงแฟนก็ได้หรือคนที่รู้จักคนคนนี้ เป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เกี่ยวข้องจะได้รับความยุติธรรมชาววันอาทิตย์นะโดนเปรียบโดนโกงขึ้นลงขึ้นศาลก็มีสิทธิ์ที่จะชนะแต่คุณต้องเป็นฝ่ายถูกนะมีสิทธิ์ที่จะชนะได้ใช้คำนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปเป็นชาววันจันทร์นะ17 ถึง 23 มีนาคม อาจจะมีเรื่องเครียดวิตกกังวลใจอะไรบางอย่างนะสำหรับชาววันจันทร์ให้ระวังการโดนแทงข้างหลังอึดอัดใจหนักใจแล้วก็มีเกณฑ์จะได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรู้จักเก่าหรือเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าลูกลูกหรือหลานอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องในสัปดาห์นี้ช่วงนี้ไพ่เรื่องลูกก็ยังขึ้นอยู่นะครับสำหรับบางท่านสำหรับชาววันจันทร์นะอาจจะพาลูกไปทำอะไรกิจกรรมอะไรไหมลูกปิดเทอมหรือต้องไปไหนรวมทั้งช่วงนี้คุณเป็นคนรักความส่วนตัวโลกส่วนตัวสูงทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันด้วยนะสำหรับชาววันจันทร์ในสัปดาห์นี้และมีผู้หญิงที่มีอำนาจอาจจะเกี่ยวข้อง เจ้าของกิจการหรือทำอะไรบางอย่างและที่สำคัญสุดท้ายท้ายสุดจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่คุณกำลังรออยู่คิดว่าจะไม่รอดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายคุณจะได้นี่นะครับเป็นดวงของชาววันอาทิตย์และชาววันจันทร์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ครับวันอื่นๆเรามาติดตามคลิปกันต่อไปครับผม